มาเลยหนีไม่ออกอะ ยังไงก็ต้องเป็นมวยจำใจต้องจับศูนย์นะเป็นประมาณนี้นะ ก็ไม่รู้ เอฟ ซี ก็ฝันหลายคนอยู่แต่ผมก็ไม่ไม่ยังไม่บอกตัวเลขหรอก เพราะว่าอยากดูว่าอยากเราจะเก็บเซนส์ตัวนี้ไว้ก่อน เก็บเซนส์ตัวนี้ไว้ก่อนว่า มันจะแม่นหรือเปล่าอยากจะรู้เหมือนกันนะผมอยากพิสูจน์เหมือนกัน แต่อยู่ในแปรปกน่าจะโอเคแล้วล่ะมีแล้วล่ะถ้าออกมาจริงๆคือถือว่าเซนส์แม่นมาก อันนี้เราจะแก้เคล็ดลองแก้เคล็ดเนาะเราจะไม่พูด ไม่พูดไม่พูด <laughs> ไม่พูดแต่ว่าตัวเลขอยู่ในแปรปกเรามีแล้ว เราจะแก้เคล็ดนิดหน่อยลองดู การการฝันมาแล้วเราจะแก้เคล็ดเราไม่พูดลองลองไม่พูดดูว่าจะเป็นยังไงเรามาลุ้นดีกว่า จะเข้าสามตัวไหมนี่เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ เอาแบบใหม่นะ คือมุกเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่ซ้ำซาก แต่จะผมจะไม่พูดนะเพราะว่าผมจะถือเคล็ดลองถือเคล็ดดู แต่ว่าตัวเลขเราให้ไปแล้วล่ะ ขนาดนี้ก็ไม่ต้องบอกว่าตัวไหนเด่นไม่เด่นนะจ๊ะขนาดนี้แล้วล่ะ ไม่ต้องพูดว่าตัวไหนเด่นไม่เด่นนะ คนขนาดนี้มองไม่ออกผมก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว <laughs> นะ ไม่รู้แอดจัดจะมองเห็นหรือเปล่าขนาดนี้ <laughs> คือไม่ต้องบอกว่าเด่นหรือไม่เด่นนะขนาดนี้เนาะ เขียนขนาดนี้ตัวไหนเด่นก็ดูเอานะ
มีเอียงไหมลุงงวดนี้
ไม่น่าเอียงนะไม่น่าเอียงเพราะไม่มันตรงแล้วมันไม่ต้องเอียงแล้ว
ไม่มีกลับ
คือมันตรงแล้วนะ
อืม
มันตรงแล้วไม่ต้องเอียง <laughs> คือคือยังไงก็อย่าทิ้งแปรปกนะ มีตัวมีการกันสำรองไว้อยู่อาจจะ ทั้งบนทั้งล่างเหมือนว่าเป็นไปได้เลยนะ มีสองเซตจับคู่เอา เซตบนก็อาจจะเป็นอาจจะอืมผมมองมองดูผมก็กลัวเหมือนกันนะ เพราะว่าแต่เราก็มี เอฟ ซี บางคนก็บอกว่าผมลอกลอกตัวตัวหนังสือผิดผมก็ ไปเช็คดูโอใช่ผิดอยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูผิดตรงไหน
เข้าทาง
รู้สึกผิดเข้ามาก็รู้สึกว่าหลักร้อยก็มาถูกถูกใจพอดีเลยเก้านะครับ แปดสี่ศูนย์แต่วันนั้นผมเขียนผิดเป็นแปด
ผมผมจัดไปแล้วอ่ะ
ไปจัดไปแล้วเอามันก็ถูกได้เหมือนกันเพราะว่าแปดแปดมันก็อยู่ข้างข้างคูคูอาจจะเป็นมุมแทงก็ได้หรืออาจมุมแบบนี้ก็ได้
ครับ
คือเราไม่รู้ว่าหวยมันออก หนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วสี่หกหนึ่ง แล้วห้าหกเจ็ดตอนนี้มาเปลี่ยนแล้ว <laughs> เก้าศูนย์สอง แต่ถามว่าเก้าศูนย์นี่เป็นไปได้หลายทางแล้วนี่ ตัวเชื่อมเขามีหมด ศูนย์สี่ก็ได้ศูนย์หนึ่งก็ได้ศูนย์สองก็ได้ศูนย์ห้าก็ได้เห็นไหม
อืมใช่อันนั้นเป็นเลขแปดจริง
แต่มันคือเห็นอะไรแวบๆหนึ่งอยู่กำลังคิดอยู่ เพราะผมมองงวดที่แล้วเขาไปตกไปคนละที่อยู่ แต่ผมยังไม่ได้ลอกออกมานะตัวนั้น เดี๋ยวเราขอเก็บอุบไว้จังหน่อยก่อน รู้สึกว่าถ้าศูนย์มาก็ถือว่าเข้าเป้าอาศัยรูปนะจ๊ะงวดนี้ ก็ไม่ฟันธงว่าจะแม่นหรือไม่แม่นถูกไม่ถูกไม่รู้นะ แต่ว่าฟันธงอยู่ที่รูปคือดอกไม้ นี่แหละตัวนี้เป็นตัวเด่นนะ ก็ถือว่าต้องยังไงก็ต้องเอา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 ดอกไม้เป็นเกณฑ์ก่อน เบื้องต้นนะ คือเลขใครจะว่าเป็นยังไงจะว่าดับหรืออะไรก็ช่างผมไม่สนนะคือต้องเอาดอกไม้เป็นเกณฑ์ไว้ก่อน นี่ถ้าไปดูทางเดินแปดเจ็ด เก้าเจ็ดจะมาพ่วงนี้โอ้โซนต่อไปก็ศูนย์น่ากลัวเหมือนกันนะนี่ ถือว่าน่ากลัวอยู่ศูนย์ แต่ภาวนาให้ออกเถอะศูนย์ก็รอดตัวละ ทุกคนก็น่าจะจะเฮงกันนะเพราะ
ก็เป็นศูนย์บนศูนย์ล่างเลยนะ
อืมเอาแบบศูนย์บนศูนย์ล่าง ก็แถมตัวพ่วงตัวหน้าด้วยก็ได้มันก็มีสไตล์อยู่ซ้อนๆกันอยู่
มีโอกาสนะลุงนะ
ศูนย์อาจจะวางสามตำแหน่งด้วย มาเต็มพิกัดเลยอะ หลักหมื่นบ้าง
เนี่ยมันย้อนรอยที่ว่า
หลักสิบเออหลักสิบบ้าง
มุม ที่ว่าลุงว่ามันจะโยกมานะ
อืม
ผมกลัวตัวนั้นนะมันจะย้อนออกมา
อืม คือศูนย์ปกติมันก็ดับเนาะ
ส่วนมากก็
เพราะว่าถ้าปิดพัดลมอ่ะมันดับอยู่แล้ว
น่าจะดับ <laughs> อืม
<laughs> ก็ก็ศูนย์ดับอะถ้าปิดพัดลมนะ
ถ้าหนึ่งก็เดินนะ
แต่เกี่ยวกับหวยไม่เกี่ยวกันออก
ยังไงก็ถูก
<laughs> เอฟ ซี ผมไม่อยากพูดเนาะ
เดี๋ยวเขาจะสับสนนะ
เนี่ยกลัวเขาสับสนแต่ถามว่า ตัวเลขตรงกันไหมตรง เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวมันจะมีเรื่องพูดอยู่ ตรงกับแปรปกเลยนะจ๊ะ สามตัวเลยนะ สามตัวเลยอยู่ในแปรปกอ่ะ นั่นแหละถือไปกระดาษแผ่นเดียวยังหาย <laughs> แปรปกหายอีกแล้ว คือสามตัวอยู่ในแปรปก เอฟ ซี ก็ฝันแล้วคนอยู่ในปั๊มผมก็ฝันนะฝันอยู่เกี่ยวอยู่นะ ปกติคนนี้ก็ฝันแม่นอยู่แต่ผมก็ จะเป็นฝันพลิกกลับหรือยังไงผมต้องแก้เคล็ดคือไม่พูด แต่ว่ามีสามตัวอยู่ในนี้แล้ว พูดอีกครั้งนะมีสามตัวอยู่ในนี้แล้ว
สามตัว
<laughs> เออมันมีสามตัวอยู่ในนี้แล้ว เลขที่ฝันน่ะ ผมลองแก้เคล็ดไม่พูดนะ คนหนึ่งอยู่ปั๊มผมอีกคนหนึ่งอยู่เมืองนอกเอา
บังเอิญอะ
เลขตัวเดียวกันนะวันเดียวกันด้วย วันพระด้วย
ลุงไม่พูดผมพูดได้ไหม
ผมจะไม่พูดแก้เคล็ด ปล่อยให้ออก
ดูเอาแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
คือจะมีเลขสามตัวแล้วนะเน้นอีกรอบ เน้นอีกรอบจะมีเลขสามตัวแล้ว
อยู่ในอาจารย์แม่บ่
ก็ไม่รู้เห็นตรงไหนก็ว่าไปละมันชัดสามตัวครับว่าสามตัว เข้าใจไหมว่าสามตัว <laughs> พูดดีๆ
สามตัว ถ้าอันนี้มันหกตัว ถ้าตัวนี้มันหกตัวนะท่านผู้ชมครับ อาจารย์แม่เราหกตัวนะ
อะไรที่มันแปลกๆกว่าเพื่อนมีสีมีสันอะไรก็ว่า
นู่น
นี่สามตัว
ไปเนาะ
สีแดงแดง
อะไรก็ว่าไปติ๊กติ๊กก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรก็ว่ากันอันไหนที่มันเป็นสามตัวก็จับเอา ก็อยู่ประมาณนี้ก่อนนะ
ถ้ามามาตรงๆเลย
ถ้าลักษณะนี้นะเราแก้เคล็ดลองแก้เคล็ดคือผมบอกอีกครั้งนะคือ ผมจะลองดูว่าการแก้เคล็ดนี้มันจะช่วยได้ไหม คือหนึ่งเรายืนยันว่าศูนย์มาเอ้าศูนย์มาก็ตายตัวแล้ว สามตัวอยู่ในนี้สมมติว่าสามตัวอย่างนี้
ครับ
ก็น่าจะง่ายแล้วล่ะ เพราะว่าช็อตช็อตแรกเราเนี่ยมันมันจะแม่นเนาะ พอเออส่วนช็อตแรกเรามันจะแม่นพอเราพูดไปนานๆแล้วมันจะเคลื่อน
เป๊ะ มันหลง
<laughs> มันหลงทาง นี่ช็อตแรกมันจะแม่นนะการวางตัวเลขช็อตแรกจะแม่นอยู่ ทีนี้เลยบอกว่าอยากลองอยากลองไม่ใช่แก้เคล็ดเพื่อให้ เอฟ ซี เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกแก้เคล็ด คือเลขมันมีอยู่ในแปรปกแล้วล่ะ คือใครมองขนาดนี้ไม่ออกว่าเลขอะไรก็ไม่รู้จะพูดไงละมันมีแล้ว มันมีเลขตัวเดียวนะที่เป็นสามตัวบ่อยอย่างก็ได้
อยากเขียนเหรอทำไมมีตัวเดียว งวดเนี้ย
ทำไมตั้งเลขตั้งยี่สิบตัวทำไมผมเขียนแค่ตัวเดียวอะแปลกอยู่เนาะ แปลกไหม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เลขยี่สิบตัวผมเขียนสามตัวแค่ตัวเดียวนะ บอกใบกันนี้นะขนาดนี้ถ้าไม่รู้แล้วก็จะพูดไง
ตีลังกากลับได้ไหมนะ
ได้ได้แล้วแต่จะชอบมากนะ กรอบตัวนี้สังเกต ถือว่าชัดมากนะกรอบตัวนี้ ภายในเลขกี่ตัวไม่รู้นี่ไม่ได้นับนับเก้าไม่ได้นับซ้อนเนาะห้าตัว เลขห้าตัวได้สามตัวก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะขนาดนี้ นะครับก็ว่าใช้ได้อยู่นะอยู่ประมาณนี้นะ
สี่เก้า
ผมก็อยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมหวยไป
สองเก้า
ไปทาง ต่างประเทศบ้างแล้วเรา มันจะอยู่ไหมผมอยากลุ้นว่าอยากอยากให้อยู่นะ เพราะเราเชื่อมั่นว่าศูนย์ยังไงก็ต้องโอเคกับดอกไม้
ภาวนา
ภาวนาเอา
ภาวนาช่วยกันนะครับท่านผู้ชม
อ่า นะครับอยู่ประมาณนี้ลองดูนะสี่เก้านะครับ แปดสี่ศูนย์แต่วันนั้นผมเขียนผิดเป็นแปด
ผม ผมจัดไปแล้วอ่ะ
ไปจัดไปแล้วเอามันก็ถูกได้เหมือนกันเพราะว่าแปดแปดมันก็อยู่ข้างข้างครูครูอาจจะเป็นมุมแทงก็ได้หรืออาจมุมแบบนี้ก็ได้
ครับ
คือเราไม่รู้ว่า หวยมันออก หนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วสี่หกหนึ่ง แล้วห้าหกเจ็ดตอนนี้มาเปลี่ยนแล้ว <laughs> เก้าศูนย์สอง แต่ถามว่าเก้าศูนย์นี่เป็นไปได้หลายทางแล้วนี่ ตัวเชื่อมเขามีหมด ศูนย์สี่ก็ได้ศูนย์หนึ่งก็ได้ศูนย์สองก็ได้ศูนย์ห้าก็ได้เห็นไหม
อืมใช่อันนั้นเป็นเลขแปดจริง
แต่มันเคยเห็นอะไรแวบๆหนึ่งอยู่กำลังคิดอยู่ เพราะผมมองงวดที่แล้วเขาไปตกไปคนละที่อยู่ แต่ผมยังไม่ได้ลอกออกมานะตัวนั้นเดี๋ยวเราขอเก็บอุบไว้จังหน่อยก่อน รู้สึกว่าถ้าศูนย์มาก็ถือว่าเข้าเป้าอาศัยรูปนะจ๊ะงวดนี้ ก็ไม่ฟันธงว่าจะแม่นหรือไม่แม่นถูกไม่ถูกไม่รู้นะแต่ว่าฟันธงอยู่ที่รูปคือดอกไม้ นี่แหละตัวนี้เป็นตัวเด่นนะ แต่ถือว่าต้องยังไงก็ต้องเอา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 ดอกไม้เป็นเกณฑ์ก่อน เบื้องต้นนะ คือเลขใครจะว่าเป็นยังไงจะว่าดับหรืออะไรก็ช่างผมไม่สนนะคือต้องเอาดอกไม้เป็นเกณฑ์ไว้ก่อน นี่ถ้าไปดูทางเดินมีตัวหนึ่ง